อ่ะโอเค รอบนี้ผมได้ฝรั่งมา1คนนะครับผม ผมไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับผมไปจนถึงจบเกมเลยหรือเปล่านะ อย่าออกนะเว้ย <laughs> บางคนมันกลัวจริงนะผม เขาเล่นเกมผีไม่ได้เขากลัวจริงพวกฝรั่งเนี่ยเขาจะกลัวมากๆนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะ save เงินให้เราด้วยนะ มีเงินอยู่ 16,000นะครับผม เงินยังอยู่ครบนะหวัดดีหวัดดี ไป โอ้โห ดูมัน render ตัวละครนะครับผม หน้าไม่มี อันนี้แม่งน่ากลัวกว่าผีอีก เล่นเป็นนะ เล่นเป็นนะ ถ้าเล่นใหม่อ่ะเดี๋ยวสอนให้นะครับผม แต่ตอนนี้เสียงเกมผมกลับมาเป็นปกติแล้วนะผม ไม่มีเสียงตีดตีดตีดแล้ว แม่งโคตรน่ารำคาญเลย
Welcome to your night shift at
skip นะครับผม เพราะว่าเราเล่นเป็นแล้ว ผมขอ skip ปิดประตูด้วย แล้วก็เปิดร้านนะครับผม เอาเนื้อแป๊บนึง อันนี้ผมเล่นโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมเหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดผมเล่นในโหมดของ Endless นะครับผม มันจะไม่มีฉากจบนะ หวัดดี
I work at the gas station nearby.
ลูกค้า คนแรกนะครับผมจะไม่เจอสิ่งผิดปกติ ผมหวังว่านะ
Give me one shawarma extra sauce.
โอเคนะ ผมปกติดีนะครับ
Sure thing, 150.
ชาวอร์มา อย่าออกนะเว้ย อยู่เป็นเพื่อนก่อน เคยเจอคนที่จริงจังบ้างไหมเนี่ย <laughs> โอเค ยื่นให้เขานะครับผม
Here you go.
จะแห่ใส่กูบอกว่าวะ <laughs> อย่านะ เว้ย
Better than our vending machine.
สวัสดี
One shawarma, please.
ปกติดีนะผมเป็นคนนี้
Late dinner?
โอเค ลูกค้าคนแรกคงไม่เจอสิ่งผิดปกติ นะผมลูกค้าคนนี้ผมก็เคยเจอนะ
Right age, skin. Can cook after today.
เขามี ลูกนะผม เขามีคิด มีเด็ก
That's 150.
โอเค ขอชาวอร์มานะครับผม
Won't go to bed hungry.
โอเค ไปละ มันทำอะไรของมันเนี่ย ยืนเฉยๆ มันอ่านเหรอ เพิ่งเล่นใหม่เหรอ ไม่รู้เรื่องนะครับ ทำไมมันไม่มองหน้าต่างเลยวะ มันมองแต่กำแพงนะครับผม ทำไมวะ เพื่ออะไรเนี่ย มันประมาณ โอ้ย 5 ทุ่มครึ่งเอง ยังไม่เจอหรอกตอนนี้เนี่ย เฮ้ย แม่งมาเกาะ มาเกาะ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ยากุซ่ามาอีกแล้ว เนี่ย ชุดขาวนะครับผม มันจะมี2แบบนะครับ ถ้าเกิดมันกรีดใส่กล้องเราก็นั่นแหละตัวผี แต่ถ้าเกิดตัวปกติมันก็จะไม่กรีดใส่นะครับผม ผมเคยเจอมาละ โอเค สวัสดี ขอ ดูกล้องก่อน
Make it fast, my grill
อ้าว อ๋อ นึกว่ามันออก
owns.
มึงกรีดใช่ไหม
Sure, 150.
มันกรีดกูว่าแล้วดินี่โห มันกรีดใส่ ยิ้วยิ้ว กดออก กดออก ปิด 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 กูรู้ กูรู้ อันนี้กูรู้ดี แม่งเอ้ย 5 ทุ่มครึ่งเองเจอแล้วเหรอวะ
You closed the shutter right in my face.
โอเค มันไปแล้วนะครับผม รอไปก่อน โอเค เปิด ผมทำถูกนะผม ไอ้ตัวนี้อยากขึ้นมานะเว้ย มันเป็น specter นะครับผม เขาเรียกว่า specter inspector นะครับผม ไม่ใช่ยมทูต สวัสดีพวก รับอะไรไหม
Hello again, one shawarma, please.
Hello again เอาเคยซื้อมาก่อนเหรอ
Weren't you here before?
โอเคปกติดีนะครับผม
Before, yes, before.
เขาเคยซื้อ เรามาก่อน
Please don't worry. I like that.
อะทำไมเสียงเหมือนผู้หญิงเลยวะ หน้าตาเป็นผู้ชายแต่เสียงผู้หญิง อันนี้ปกติใช่ไหมเนี่ย หน้าผู้ชายแต่เสียงผู้หญิง ไม่รู้ว่าลองขายเขาไปก่อนนะครับผม ถ้าเกิดขายให้ผิดก็ไอตัวนั้นก็จะขึ้นมานะผม Inspector โอเค
Here you go.
เฮ้ยเฮ้ย
Warm again.
เอ้า
Just like before.
Before?
You already made this one. I never finished it.
เฮ้ย เอ้ย มันมีหน้าผาก เอ้ย มันมีหน้าผีข้างหลัง กูถึงว่าทำไมเสียงมันเป็นผู้หญิง โอ้ โอเค ผมจะได้จำไว้นะผม ไอหมอนี่เป็นสิ่งผิดปกติ หวัดดี
One shawarma, please. Don't cut it in half though.
แขนรีบ
I've only got one hand to hold it.
Fair enough.
See, problem solved, food first, worries later.
ไอตัวนี้ผมเคยทำให้มันไปก่อนน่ะ
Please make the payment.
แล้วพอผมกดปิดหน้าต่างปุ๊บ ไอตัวนี้มันขึ้นมา หรือว่าผมต้องทำให้มันวะ ไอตัวนี้ไอมึงแม่งไม่เล่นเลย มึงทำอะไรของมึงเนี่ย เล่นหน่อยสิ แม่งมีหน้าผีข้างหลังด้วยไอตัวก่อนหน้านี้เอ้ยน่ากลัวว่ะ มึงจะแห่ใส่กูไหม ดูแขนมันครับผม ดูแขนมัน ชิบหาย เฮ้ย เฮ้ย
Hot and ready.
Perfect, nothing's stopping me tonight.
เฮ้ย แขนมันเป็นอย่างนั้นน่ะ จะขึ้นมาไหมไม่ขึ้นมานะ เออผมก็ทำให้เขาก็ปกตินะผมดูดิมันไม่ขึ้นมาไอ้เหี้ยแม่งวิ่งมาหากูกูตกใจ <laughs> มันไม่ช่วยเราทำเลยอ่ะ นั่น หัวโยกใช่ไหมเนี่ย หัวโยกใช่ไหม ดู เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหัวโยกกูปิดก่อนละ
One shawarma, please.
กูปิดก่อนละหัวโยกนะใช่เลย
Yes, one shawarma.
Alright, that will be 100.
ดูมันหักคอตัวเองนะผม
You closed the window.
โอเคแล้ว มันก็จะหายไปนะครับ
But he's still inside.
แต่ว่าเสียงมันยังอยู่นะ
He never left.
เฮ้ยโอ้ยแม่งกระโดดใส่ โอเค เราไม่ไปไหนหรอก โอเค we never leave นะครับผม แต่มันก็จะไปเห็นปะมันก็จะหายไป โอเค เปิดหน้าต่าง เอ้ย อะไรเนี่ย เจอมึงบ่อยอย่างวะ โอเค ไม่ขึ้นมาก็ดีละเอ้ยเอ้ย ปิดทำไม มึงเจออะไร มึงเจออะไร ไม่มีอะไรปิดทำไมวะ สวัสดี ไอตัวนี้มันเต้นนะผมเดาไว้เลยมัน เต้นใช่ไหม
Hi, one shawarma, please.
มันเต้นอ้าวมันไม่เต้นแต่มันมี2คนมันไม่เต้นมันมี2คนนะครับผมปิดก่อนละ
Great, thanks. It already smells amazing. Seriously, I could all be right here dreaming about it.
ถ้าเปิด ประตูไปเนี่ย ใครที่เคยเล่นน่ะแล้วเปิด ประตูไปเนี่ยมันจะทำอะไร
And the window closes right in front of me, cheating me.
กับเราครับผม เล่าให้ผมฟังหน่อยผมไม่เปิดออกไปหรอกอย่ากูกรี๊ดกูไม่เอา กูกลัวนะผม แค่กูทำอาหารให้ตัวผีหน้ายิ้มนี่กูก็แม่งน่ากลัวจริงเอ้ยมันเดินลัดถนนมาเลยอ่ะ
Hey, give me one shawarma, big one.
เอ้ยมีเสียงคนเคาะประตู
Hello, sure, that will be 150.
Why, yeah, about that I don't have any money.
อ้าวไอ้นี่มันไม่มีเงินนะครับผม
See, can you make one for free? I'm starving, I'll pay you next time, I swear.
มันจะมาจ่ายเราทีหลังนะครับผมเขาไม่มีเงินโอเคเราทำให้เขานะผมเราใจบุญพอแต่ใครมาเคาะประตูหลังบ้านกูวะ มีเสียงเคาะประตูนะผมแต่ผมไม่รู้มันคืออะไรเอาผมทำให้เขาก่อนนะครับ คนนี้เขาไม่มีเงินนะเหมือนจะเป็นคนจรจัดเลยว่ะ คนเล่ร่อนนะครับผม
Thanks.
เหมือนเมาอยู่เลยว่ะ โอเคนะครับเขาจะมาจ่ายเราทีหลังนี่คือเราทำให้ฟรีเลยนะเฮ้ย ไอ้นี่มันกดเปล่าวะ มันสามารถกดแกล้งเพื่อนได้นะครับผมเนี่ยกดซื้อเนี่ยเห็นปะเนี่ย Dance for friend กับScare for friend เนี่ยก็คือกลัวไปพร้อมกับเพื่อนเนี่ย มันกดแกล้งกันได้นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันกดหรือเปล่า สวัสดีลุงพูดจารู้เรื่องใช่ไหม นั่นพูดจาไม่รู้เรื่องผีนะครับผม ปิดประตูก่อนละ
You fine.
Dilf Stefan.
สวัสดี
I work at the gas station nearby.
อ๋อทำงานอยู่แถวนี้นะผมทำงาน อยู่ gas station
Give me one shawarma, extra sauce.
<laughs> ขอชาวามาได้ไหมโอเค
Sure thing, 150.
ดูเป็นกันเองมากเลยนะเอ้าเฮ้ย ผีนี่หว่าแม่งอุตส่าห์คุยอย่างดีทำงานอยู่แถวนี้งั้นเหรอ <laughs> ทำงานอยู่ gas station นะครับผมดู
Close right when you walk up, great service really.
เป็นผีนะครับ โอเคไปละ
Hi, one shawarma, please.
ขอวันชาวามาดูกล้องก่อนดิเต้นไหมเนี่ย นั่นไงมันเต้น <laughs> ปิดหน้าต่างนะผมมัน เต้น
Thanks, it already smells amazing.
<laughs> อันนี้รู้ดีเลยนะครับผม เนี่ยเขาจ่ายเงินมาเนี่ยแต่เรา ปิดหน้าต่าง
You just shut the window on me?
ปิด อัด หน้าเขาเลยนะครับผม
I'll remember that.
ถ้าเป็นในความเป็นจริงเนี่ยเราต้องเอาเงินคืนเขานะเพราะเขาไม่ซื้อนะครับผม
Get some food before heading home.
ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นวะเป็นผู้ชายผู้หญิงวะเนี่ย
Something else?
Soda.
ขอโซดาด้วยนะครับผม
Got it, this.
อ่ะเอาไปเลยเอาลืมน้ำเป๊ปซี่นะครับผม อ่ะยื่นให้ เขาไอ้คนนี้ผมว่าปกตินะผมก็ทำให้เขานะครับผม
Here's your.
ทำไมหน้ามันเหมือนเอ้ยเอ้ยมันขยับ เอ้า แสดงว่าคนนี้ผิดปกติเหรอครับผมทำให้เขาแล้วมันขยับขึ้นมาป้าคนนี้เนี่ย หน้าตามันเหมือนแบบคือเขาเป็นผู้หญิงอะแต่ว่าหน้าเหมือนผู้ชายมากมัน render มาอย่างนี้นะครับ เอาไปเลย เอาอีกนะครับผม นักกีฬาเขาต้องกินเยอะๆนะครับผมเพื่อเล่นกล้ามให้มีกล้ามเนื้อในร่างกายเยอะเนี่ยดูดิ อย่างที่ผมบอกนะผมว่าฝรั่งบางคนเขากลัวจริงๆนะผมแต่ถ้าเกิดมึงกลัวจริงเนี่ยมึงจะเล่นทำไมวะเนี่ย มันเข้ามามันแทบไม่ทำอะไรเลยนะครับผม มันมายืนอยู่เฉยๆเอาหน้ามองกำแพงคือมันไม่อยากมองตรงหน้าร้านนะผมมันกลัวโดนผีหลอก ไม่รู้ว่าตอนนี้มันกำลังมองกล้องอยู่หรือเปล่านะส่องแต่กล้อง
Here's your shawarma.
Thanks, man, he'll be jealous I got the bigger one.
โอเค ไม่ขึ้นมานะมึง คนนี้ปกติสุดละหิมะข้างหน้าบ้านยังไม่มีนะครับ ดูมันมองซ้ายมองขวาเอ้ยชุดดำชุดดำชุดดำ อย่าออกไปให้มันเห็นนะครับ นั่นมันออกไปให้เห็น อุ้ย อะไรวะ เอ้า มันออกไปให้พบตัวทำไมอ่ะ โอ้ยมันเล่นพลาดนะผมไอ้หมอนี่ โอ้ต้องลงหลุมว่ะ ตายนะผมได้ bad ending เนี่ย 4/5 จะไม่มีใครรู้ว่าเราทำงานที่นี่ โอ้แพ้เลย แม่ง <laughs> เล่นกับฝรั่งนะผมมันไม่รู้เรื่องนะครับมันออกไปให้ชายชุดดำเห็น คือตอนผมเล่นเนี่ยผมไม่ได้ออกไปให้มันเห็นนะผมแอบอยู่หลังร้านแล้วก็รอให้รถไปก่อนนะผมนั่นคือวิธีเล่นของผมนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีวิธีเล่นแบบอื่นหรือเปล่านะก็คืออาจจะวิ่งไปตรงป้ายรถเมล์ก็ได้ <laughs> ใครจะไปรู้หรือว่าวิ่งไปต่อยมันนะ <laughs> อันนี้เอาฮานะผมไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะ ตอนชายชุดดำมาเนี่ยมันให้ทำอะไรบ้างครับผมบอกผมด้วยนะครับแต่ว่าตอนมันมาเนี่ยผมแอบไปอยู่หลังร้านนะผม มันจะฉายไฟสีแดงออกมาว่ะแล้วอย่าไปโดนไฟสีแดงมานะผมก็ไปแอบอยู่หลังร้านแหละไฟสีแดงก็จะไม่โดนตัวผมนะผมแล้วผมก็ยังสามารถเล่นเกมต่อได้นะแต่ถ้าว่า มันมีเสียงติ๊ดติ๊ดดังไม่หยุดเลยน่าจะเป็นบั๊กของเกมแหละผมว่าน่าจะเป็นบั๊กนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นใหม่เหมือนเดิมเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยนะผมก็ถ่ายต่อเลยแต่ผมจะแบ่งคลิปไปเป็น part ๆนะผมเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะโอเคเดี๋ยวผมเริ่มเล่นเลยนะผมไว้เจอกันใหม่ครับ